<laughs> เธอปากสีด้วยนะแปลว เหลือรวมทะเลนะรอสักครู่นะ
หนุ่ม
ได้
หนุ่มลาวเนี่ยสอง
จานรอง
ลาวพร
ผู้ผู้บ่าวเล่าผู้บ่าว
สปปลาว
ผู้บ่าวเล่า สวัสดีค่ะสั่งได้นะน้องสาวนะ
สั่งได้เลยนะ วันนี้ไม่มีดราม่าจ้ะ
ไม่มีดราม่าตัวจริงน่ารักจะตายอันนี้คือเรื่องจริงนะไม่ได้อวยตัวเองตัวจริงไม่ได้พูดกูมึงช่วยซ้ำสวัสดีค่ะ
ใช่ สั่งได้เลยจ้ะ
แต่เรื่องเสียงหัวเราะเรื่อง entertain ได้อยู่
นี่นะ เอฟ ซี มาเพียบเลยนะตอนนี้ครับ
เอฟ ซี นี่ถ่ายได้นะคะออกสื่อได้ใช่ไหมคะออกนั่นเขินได้อยู่วะท่าน ช่องดังเลยนั่นนี่ได้เลย
ตำทะเล
ได้ เป็ดรวมอ่ารวมทะเลกลับบ้าน
กินนี่ไหม
กินนี่ได้เลยค่ะรอสักครู่นะ
เผ็ดไหมจ๊ะพอดีพอดีนะ
ได้เลย เอานัวๆเหมือนกลิ่นตัวพ่อค้าออกเปรี้ยวโอเค <laughs> อะไรทำนองนี้เนาะนะเดี๋ยวมาเอาได้น้องสาวได้หรือยืนรออะไรได้ค่ะ
นั่งนั่งนี่ก็ได้นะนั่งเป็นหน้าม้าก่อนนะ
ยืน ยืนรอได้นะคะ สวัสดีค่ะตัวเล็ก ไม่ใส่เส้นโอเคได้เดี๋ยวรอสักครู่นะคิวที่สามนะตัวเล็กนะ
นั่งก่อนได้นะ
พริกสองเม็ดได้เลย
พริกสองเม็ดเอา
มือเหมือนเดิมนะคะ ล้างน้ำนะคะนี่นะนะครับล้างน้ำล้างมือนะคะนี่นะครับ ก็จะมีพักที่พักอยู่ค่ะขอโทษด้วยที่ไม่ใส่แว่นตามาสันใช่มองไม่เห็นด้วย อันนี้เป็นเคสของลูกค้าที่เป็นคนลาวนะคะตัวหนึ่งครึ่งหนึ่งไปเลยเพราะว่าตัวเล็กหน่อย นี่เลย อันนี้หอยแครงค่ะ
หอยสดสด
หอยสดๆกุ้งสดๆหอยสดๆค่ะโอ้เลือดเลือดลงไปค่ะโอ้นะครับ ถ้าลวกสุกมันก็ไม่นัวเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ให้เคสพิเศษเลยค่ะนะครับนี่กุ้งนะคะกุ้งตัวใสๆตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ให้เยอะราคานี้ค่ะนะครับมาเลยค่ะเหลารวมเล เส้นมันจะน้อยนะคะนี่นะครับ หลายคนเห็นถั่วฝักยาวทุกครกเลยใช่เราใส่ทุกเมนูค่ะ นี่ไงเป็นเหลารวมทะเลนะคะหวานหน่อยๆว่าท่านโอเคขอรสจัดด้วยค่ะวิลืมไปเลยสนิท
อ่า
นี่ ยิ่งเป็นอะไรนะยิ่งเป็นคนลาวเนี่ยขาดไม่ได้ค่ะมะเขือม่วง
อร่อยมากเลยก็กินเยอะกรุบกรุบเลยอะ
ใช่ ตำหลวงใช่ ใช่ตำหลวงทะเล
มะเขือเนี่ย
มันเหมือนแอร์ดิสแอร์ดิสบ่สีแดงๆอ่ะนะ เออเออเออนั่นแหละ
มะเขือม่วงอะ
นี่ไงมันจะเป็นตอบโจทย์ท้องทุ่งไร่ทุ่งนาไหมไม่ใช่
กินกับถั่วโอ้โหเข้ากันมาก
ใช่ ถั่วนี่ใช่เป็นทุกโคกยังไงนะครับ
อืมน่ากินมากครับ
นะนะครับอันนี้จานเล็กนะคะจานเล็กไปก็จะใส่จานใหญ่ค่ะนะครับนี่กุ้ง กุ้งตัวใสๆเลยนะคะใส่หัวไปเลยจ้านะครับ <laughs> กุ้งตัวใหญ่นะนะครับ ตัวใสๆนะคะนะครับ อุ้ยเป็นจะแซ่บเนาะ เห็นสีปลาร้าแบบนี้คุณก๊อฟไปกินแล้วรู้สึกยังไงเผ็ดไหม
โอ้โห ไม่ครับอร่อยมากใช่
มันก็ไม่เผ็ดมากมันสีปลาร้าเฉยๆเนาะ
ใช่ครับ
สีได้จากสับปะรดใบเตยใบหม่อนนะคะที่ต้มไป นะครับ หรือไม่ก็กัญชาหรือเปล่าน้ำท่อมหรือเปล่าโอเค
ผมกิน <laughs>
<laughs> ไม่มีสารเสพติดนะคะในปลาร้าถ้าใส่ลูกค้ายิ่งติดนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ว้าว
กุ้งสดๆหอยสดๆปูสดๆค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเอาบางตรงนี้ถ่ายรูปไหมล่ะ นี่ไง